Audio Jungle.
สนามช่วงหน้าฝน
ครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมอาธร วิมลสุขอีกเช่นเคยครับ วันนี้เรามาอยู่ ที่สนามฟุตบอลนะครับ โรงเรียนบ้านโต่งโต้นนะครับ นี่ เป็นการ อุ่นเครื่องนัดที่สามนะครับ นัดที่สาม ระหว่างโรงเรียนบ้านโต่งโต้น กับโรงเรียนบ้านโนนสูง นะครับ วันนี้ทางบ้านโนนสูงได้มาเยือนนะครับ มาเยือนที่ ที่โรงเรียนนะครับ ทางโรงเรียนบ้านโต่งโต้นก็ ยินดีต้อนรับนะครับ คณะ นักกีฬาแล้วก็ ทีมผู้ฝึกสอน นะครับ ด้วยความยินดียิ่งนะครับ วันนี้เรามาติดตามชมกันนะครับว่า ผลจะเป็นยังไงนะครับ คือเป็นการกระชับมิตรนะครับ ระหว่างสองโรงเรียน นะครับ เพื่อที่จะเตรียมการไปแข่งขันที่ ราศีสไลด์นะครับ ก็ช่วงนี้ก็วอร์ม ก่อนนะครับ คือ ฝ่ายสนับสนุนนะครับ ฝ่ายสนับสนุน กองเชียร์นะครับ ประมาณนี้นะครับ นักกีฬานะครับก็ กำลังวอร์มครับอ่านะครับ อ้าวอ้าวทักทายกล้องหน่อย เออนี่มีมาเลยอ้าว อ้าว
ไอ้พวกนั้นจะเข้าไปทำไมล่ะไม่ได้ส่วนเกี่ยวข้องอะไรหรอก
อ้าว
เอายืด
เอาละครับ เกมก็กำลังจะ เริ่มขึ้นแล้วนะครับ อ่านี่ครับ อ่าทักทายไปหนึ่งลูกครับ เตะไปที่เดิม เขาเตะไปที่เดิม โอ้ นนสูงสาดขึ้นมานะครับตรงต้นได้ลูกนะครับ ซัดลูกนี้นะครับ ขึ้นมาขึ้นมา เปิดลูกนี้ ติดตรงต้นตรงต้น ย่อแยะ อ่าโนนสูงได้บอลส่งไป กราบขวา อ่านะครับ อ่าโดนแบ็กสกัดออกมานะครับ ตอนนี้เรามาดูกองเชียร์ ข้างสนาม นะครับตอนนี้ มุมใครมุมมันนะครับอีกมุมหนึ่งอยู่นู่น ครับเนี่ยอีกมุมหนึ่งครับ อ้าวพาวพาว อ่าใครได้ฟาวครับ ตรงต้นใช่ไหมครับ ลูกฟรีคิก อ่าสาวเสิร์ฟกาแฟก็มา <laughs> ฟรีคิกลูกนี้ ออกไป ไปที่เดิม เอาละครับ โนนสูงได้บอลนะครับ เปิดไปข้างหน้า ไม่ผ่านตรงต้น โนนสูง อ้าวลีลาครับลีลาโอ้ย ลีลาครับนี่คือ เป็นเทคนิค <laughs> โนนสูงในบอลลูกนี้เปิดมากองหน้า เข้าประตูด้านข้างไป สนามที่ตรงต้นนะครับมีอยู่สามประตู เนี่ย เล่นสามประตูเลยนะครับ ไปแล้วครับ ระวังครับ โอ้การเข้าบอลนะครับมีการกระแทกกันธรรมดานะครับ อ่าเล่นเลยครับเล่นเลย อ๋ออ๋อเล่นยาวไม่ได้นะครับกรรมการไม่ยอมให้ตั้งเตะ อ่าบอลนิ่งและตั้งเตะครับเปิดมากองหลัง ตรงต้น กับขวาตรงต้นกองหน้าเปิดไปด้านหน้าไปแล้วครับ บอลไปก่อนคน บอลไปก่อนคนเลย เปิดแบ็คขึ้นมานะครับ ไม่ผ่านตรงต้นตรงต้นได้บอลเปิดมากับ แบ็คขวาแบ็คขวาเอาบอลลงแม่ส่งไปให้โนนสูงโนนสูงได้บอลลูกนี้เปิดไปโนนสูงยิงยิงไม่ยิงยิงไม่ยิงโอ้โห สองคนเท่านั้นนะครับตรงต้นสี่ ตรงต้นสี่คน ห้าคนกับประตู บอลลูกนี้ครับบอลลูกนี้ไอ้ ไอ้นบนบ เปิดไม้ เป็กเป็กลูกนี้ได้บอลครับได้บอลลากยาวไปทาง ยิงลูกนี้แม่เกือบเข้าไป ลูก คอร์เนอร์นะครับ อ๋อมันออกหลังไปแล้วนะครับมาไม่ใช่ครับ เปิดบอลมาลูกนี้พักอกลง อ๋อสามสิบหกได้บอล ไปนะครับเปิดคืนหลัง กองหน้าของตรงต้น ไม่ออกลูกยังไม่ออกครับเปิดมาทางขวา บอลลูกนี้เปิดยาวไปให้กองหน้ากองหน้าตรงต้นไปไม่ได้ไม่ผ่าน ไม่ผ่าน กองหลังของโนนสูง ตรงต้นได้ทุ่มบอลลูกนี้ทุ่มไปให้ไปแล้วครับ เอาบอลลงลูกนี้ล็อกล็อกแรกล็อกแรกล็อกเบอร์สิบครับเบอร์สิบโอเว่นเปิดไปข้างหน้า ไปให้พานลง เปิดไปให้พานลง มาแล้วครับมาแล้ว ไม่ผ่านกองหลังตรงต้นกองหน้าตรงต้นได้บอลไม่ผ่าน เปิดมา โอเว่นครับเข้าบอลอย่างนี้อันตรายครับไปแล้วครับกระชากบอลไปผ่านนี่ไม่ผ่าน ผ่านไปหากองสาวๆแถวนั้น <laughs> ตอนนี้เปิดไปให้สาวๆ ตรงต้นยังได้บอลครับ เราตามไปชมกัน เป็นลูก corner นะครับลูกเตะมุม เปิดยาวไปโอ้โหลูกนี้ลูกนี้เข้าไม่เข้าเข้าไม่เข้าเข้าไม่เข้าจะเข้าหรือไม่เข้าไม่เข้าครับไม่เข้า กองหลังครับกองหลังสองคนเนี่ยเอาเอาบอลพัวบอลเอายิง ตายซ้ำมาตายข้อล่อ ตายข้อล่อ ตอนนี้ลูกโนนสูงนำไปแล้วลูกหนึ่งครับโดยการ ส่งของกองหลัง ตรงต้น <laughs> ตรงต้นสองคนนะครับต้องสองคนเมื่อกี้อ้าวเอาใหม่ครับเขาบอกว่าเอาใหม่ เอาละเอาบอลนะครับบอลลงอย่าให้ผ่านนะครับ เปิดไปข้างหน้าแน่จะไปก้มทำไมล่ะ ไปลากไปลากยาวไปเลย ลากยาวไป ยาวไป ตอนนี้มันมีสองเส้นนะครับถ้า เวลาหมดเราจะขยายสนามมาอีก <laughs> ในอนาคต ไปให้ก่อนลูก <laughs> เอาละครับ เรามาชมกันต่อครับ โนนสูงนะครับนำไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ โดยการยิงของเบอร์ยี่สิบแปด ตอนนี้มีฝนปล่อยๆครับ ฝนลงมาแล้วนะครับฝนลง ฝนลงเม็ดมาแล้วนะครับ ระวังครับเข้าบอลให้ได้ครับ อ่ะไปลากไปโอเว่นลากไป เปิดบอลลูกนี้เตะออกไปเลยข้างหัวมัน ชมกองเชียร์กันนะครับ วันนี้ขนมาเต็มที่ครับตรงต้น ขนกองเชียร์มาเต็มที่ โอ้ นี่ครับหน่วยสนับสนุนนั่งอย่างเป็นระเบียบ เติมเบอร์สองลงไปนะครับแบ็คขวา นะครับ ต่อนะครับ ในครึ่งแรกอยู่นะครับในท้ายๆในท้าย เอาละครับ ตอนนี้อยู่ช่วงท้ายของ เกมครึ่งแรกนะครับ ได้บอลลากไปครับ
โอ้ย พูดร่วมมา
ตอนนี้เป็นลูก corner นะครับ เพิ่มลูกนี้ครับพงบอลลูกนี้โอ้โห
อ่าแสดงว่ายังไม่อยากกลับ อ่าตอนเช้าหนูเข้ายังไงหนูก็ต้องให้กลับด้วยเหรอคะ
บอลลูกนี้ยิงลูกนี้ครับโอ้โหโอ้โหโอ้โหเข้าแบบสวยงาม เข้าแบบสวยงามครับลูกนี้ อ๋อ อ่าหมดเวลาครึ่งแรกนะครับ อ่า
มีอะไรยาก ไม่เธอก็เก็บได้หมดลูกเธอเลือกเก็บได้ ก็เลยไม่ชะล่าใจหลัง แต่ลูกแรกเป็นลูกที่ไม่น่า หมดเลยทุกคน เอาชุดไอ้ชุดเก่ามาก่อนยกเว้นไอ้แบงค์เข้ามา
ครับ แก้ไขเด้อ
ไอ้อ้อเลย
เอาละครับ เรามาเริ่มใน ครึ่งหลังครับเกมครึ่งหลัง หลังจากที่โนนสูง นำไปสองประตูต่อศูนย์นะครับ
ไปก่อนบอส ไปก่อนบอ
โนนสูงเปิดทักทายลูกนี้นะครับ อืม ประตูตรงต้นรับได้ เตะโด่งขึ้นมา โนนสูงได้ลูกนะครับกระชากไปคนเดียวไม่ผ่าน ตรงต้น ตรงต้นเปิดลูกนี้อย่ามาดูกันครับล็อกลูกนี้ โอ้โห น่าเสียดาย
อันเนี้ย
เปิด แนะ
ลังการจนกระท้ายมือซ้ำแน่ บอกครูในที่ไม่มาวางไว้
ครูบอกให้วางไว้นั่น
ครับครับ
ปี จากปี อ้าว ทวีสวัสดิ์ จากว่าจากบอก
อ่าเลี้ยงกันไป เลี้ยงกันไปกระชากไป
ชูรสจัดให้
เลี้ยงขึ้นมา
ว่าพี่จะกล้า
เลี้ยงขึ้นไป เลี้ยงขึ้นไป โอ้ยเตะถิ่มไม่ใช่หรอ เปิด ยิง
ตอนนี้แจ๊เจ๊ แจ๊เจ๊ไปซื้อมา จากเทสลาหรือ ไปเมีย
อ่าลูกนี้ครับลูกนี้โอ้ ปล่อยเขาเรียนเด้อฮาม โอ้ยลบไปสาม พูน มันแย่งบอลเข้าบ่ได้เลย พูน บอลลงบอลลงโอเว่น
จังหวะนี้ยอดแท้กับภาพว่าที่ไปโอชูโรเต้มาทันมาโอชูโรเต้มาโอ้โหเอ้จังหวะนี้แกเกโอ้โหเอ้เดี๋ยวครับพี่น้อง
เอ๊ะ
เฮ้ยผมผมมีน้องวิทย์ เก็บมาเรื่อยๆน้อง น้องไปเก็บมาเรื่อยๆเฮ้ย ยิงอีกแล้วเซลเว้ยยิงอีกแล้ว ไม่มึงกับงัดเสียงน้อง
ไอ้แง่ไม่ล่นแท้เมื่อกี้ยึงกับเคเท
มาละไปก่อน ตาพี่ตาพี่
เล่นผู้ เล่นเลยคนเดียว โอ้ยตุ่มลงลง
ไปเนี่ยนบเก็บ
เอาบอลลงบอลลงเปิดเบาๆ
ไปที่หลังเติมไปเนี่ยฟิว
อืม
โอ้ย
ไปมาแล้วพี่เขาไป พูดแล้วเว้ยมันไปลอกกิน เดี๋ยวไปเอาแกงครับ เกี่ยวครับเกี่ยวครับเกี่ยวครับ
ฟิว เก็บบอลให้ได้ฟิวเก็บบอลให้ได้ ไปอย่าแย่งกันดิล่ะ
ไอ้ตาเช้า
บอลลงบอลลง เขาได้ เขาได้เขาได้ เขาได้ บอลลง
ลองแล้ว รถแม่งก็หมด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาบวชทีละ เป็นมันเขาว่า
เก็บบอลลูก คือบ่ยิงล่ะเอ้ย อ่าล็อกไปล็อกมาออกซ้ำ แม่ ไปเป็นลูกคอร์เนอร์นะครับลูกคอร์เนอร์ เปิดลูกนี้ครับเอาบอลลงลูกนี้สวยงามมากครับ มองดูคนส่งให้กองหลังกองหลังเตะออก เตะโอ้โหส่งให้กองกองหน้าเขา โอ้โหสุดยอด นี่เป็นเคล็ดลับของทีมนะครับ
เฮ้ยเฮ้ย
สามโตได้น่ะ
เนี่ยกูเป๋อะไรเด้อ
สี่โตได้นั่นสี่โต
พี่น้องกัน
เดี๋ยว
อ๋อแม่ อ่าดูครับนั่นครับอ่า
ตัวเดียว
ไปครับไปคนเดียวเลยครับลูกนี้ถ้าไม่เข้านี่ กรรมการกรรมการ ทำหน้าที่กรรมการ <laughs> เปิดที่ล่ะไป สีส่งอย่างอีก เป็นการฝึก ยิงลูกโทษนะครับเป็นการฝึกยิง ระหว่างตรงต้นกับ โนนสูง กลางออกตรงๆ เตะแบ็กลูกนี้ไปเลยคอกแพะ ว้า